เสือเท่านะฮะเสือซุ่มอะไรเมื่อกี้
แล้ววง
ขย่ำ
วงที่สองอัปเดตไป
โว้
เฮ้ย
ที่ไหนโอ้โหแล้วส่งไปกลางวงครับโอ้โหเกาะโพชิงกิไว้เต็มๆเลยครับกลางวงมีทางด้านของไคเซอร์ทูน่า
มิดว่ะไอ้เฮีย มิดว่า
เอ็ม ไอ ทีเอชรวมไปถึง Magic Esport ครับที่อยู่ในเมืองโพชิงกิด้วย
ไปทางมิดว่า
ใช่ครับแล้วดูรูท
อย่างแล้วพอเราจับได้หมดละ
รูทของบุรีรัมย์จะทิ่มหาไอไมทีเฮดหรือเปล่าฮะนะแล้วน้องเรครับ
เดี๋ยวไม่มี
Forest Gaming ครับ
คนมาซ้ายนี่คือแบบว่าสวยครับ
พยายามสกัดการมุฟตัวของบริมอร์และฟูเซนตามไปติดๆครับ
ขวาสุดแบบนี้ผมบอกเลยว่าขวาสุดแบบนี้ไอ้เชี่ย
นี่โอ้โหเหมือนลายเดียวกันมาแล้วปอร์เชสก็ไปโดนทางด้านของบักหนึ่งครับตรงนี้น็อกไปจากเอ
ไปลงไหนยัง เอาวะบุรีรัมย์มาวะ
เค เอ็ม ครับ แต่ว่าเอ็ม
มาดิมีซัดอุ้ย
ไอ ที เอชโดนชาร์จมาจากบุรีรัมย์สามคนครับก๊อตแมวเอ็ดดี้
มีซัดจะโอ้ยแมวไอ้แมวไอ้แมวอ่ะ
โคนาซี่ และต้องนี่ครับไฟใหญ่แน่นอนครับ
เชี่ยเอาวะ เอาวะสี่สี่เว้ย
เฮ้ย
เอ็มไอ ที เอช โอ้โหสองไก่วันนี้
ความมั่นใจของมิด
ระเบิดฟอร์มหรือเปล่าหรือจะเป็น
ยังไงยังไง
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตครับที่มา
ยังไง
ดับความฝัน
ยังไงวัยรุ่น
triple ไก่ตรงนี้
ยังไงวัยรุ่น
ใช่ครับแล้วดักแมนกระโดดหนีให้ไวแล้วยอนคิวไปน็อกใส่เวจี
ยังไงวัยรุ่น ยังไงวัยรุ่น
แล้วดูตรงนี้กันต่อเนื่องมาเฮ้ยแล้วโดนเคอมาจากเจคอบนอกบ้านโนด้าเกือบตายควาเนซี่ครับมาน็อกใส่เจคอบ
ยังไงวัยรุ่น อุ้ยสวนได้ครับมาแล้วครับมาแล้วครับเวลามาแล้วครับ
และระเบิด ระเบิดโคนาซี่ซ้ำได้ไหมเจคอบ
เอาเว้ยเอาเว้ยในโพก็บวกกันว่ะ
คานอยู่ระเบิดโอ้โหยังหลบออกไปด้านนอกได้ครับเอาละ
เอ็มจี กับไทยยับว่ะ
เอ็ม เอ เอช ครับ เสียเปรียบแล้วตอนนี้โดนน็อกไปหนึ่ง
ไฟนี้ไฟนี้มาดิ กักน้อยเหมือนกันนะเนี่ย
แล้วระเบิดเอ็ดดี้ง้างอยู่แล้วเฉาก๊วยก็ไปโดนนี่ครับ
ไม่มีใครบ้ากักเท่าเราหรอกจริงไหมคนดู
เมกาลอสครับน็อกไป
พี่มือน่ะเล่นถูกเราเล่นพี่เลน
เอ็กซ์คลูเซียต้องมาชุบน้องก่อนครับ
โอ้ยแล้วจะเดินออกมามีเนตมาขวางเอาแล้ว
อุ้ยเน็ตติด
เอ้า
เนิร์ดติด
โอ้ยโอ้
แบบนี้วิ่งเพื่อน
โอ้
โอ้โหแอบอย่างนี้น่าจะรอดปลอดภัยดีฮะ
ไอ้เหี้ยเข้าหัวไอ้วะไอ้ปูเลยไอ้ปื้มมาเมื่อกี้
หม่งไปทีเมื่อกี้
สัตว์เลย
เกือบเป็นเรื่องเหมือนกันนะกลางแหล่งเลยนะฮะแล้วเนตเข้าบ้านมา
มิดเขาไม่ลง ไม่เอา พี่ลงเหรอเดี๋ยวกูไม่ได้เอาไปมิดฮัลโหล
กลางบ้านมาไม่มีอะไรครับธนวัฒน์อ้อมมาไกลๆด้านบนดักแมนเอสครูเซีย กับเจคอบอยู่ในบ้านเดี๋ยวการ reset กันมาก่อนครับน่าจะต้องคุยแล้วฮะว่าจะสู้หรือจะ move ครับแล้ว
เชี่ยยื้อว่ะไฟยื้อว่ะ
เจ เคอาร์
ไฟยื้อว่ะ
ก็ไม่ต้องใช้ฟารอส
เพอมุดได้ยึดเข่าแล้วครับ
โอ้ไฟใหญ่ครับ ต้องรอดูเลยครับบุรีรัมย์
ทีมเราใจมาก
ยูไนเต็ดสปอร์ตที่มาเจอกับทางด้านของ เอ็ม ไอ ที เอช ที่ฟอร์มตอนนี้กำลังร้อนแรงอยู่ด้วยนะ
อ่าใช่ครับ
แล้วจะมายังไงดีแล้วเจสปาร์เกอร์ครับโดนน็อกไปจากทางของ ไอ ที ซ่านะครับ Forest Gaming จะซ้ำได้หรือเปล่าเดี๋ยวรอชมกันเลยครับ
อืม
เอาครับ Medium Esport
อืม
เนี่ยแต่ว่ารถนั้นใหม่ครับเข้ามา cover แต่ว่าศึกตรงนี้
โอ้โห
โอ้โ
เข้ามา
หมู่บ้านแห่ง
ห
สี่ทีมครับบ้านสวยเหลือเกินแล้วดูครับลีออนคิวครับระเบิดน็อกทางด้านของไมตีไปอ่าแล้วฟูเซนมาแจมอีกหนึ่งครับ
นี้สี่ทีม สี่ทีม เอ็ดแม่ สี่ทีม กูเล่ล็อกซิกโอ้โห
โอ้แล้วระเบิดเข้าไป
อุ้ย
ตาย
โอ้ล็อกซิกครึ่งหลอด
เชี่ยสี่ทีม
โอ้แล้วมาไม่จบไม่สิ้นล็อกซิกโอ้โหนึกว่าโดนไฟเติมนะแล้วบอโบสครับบอกเลยว่าเพื่อนโชคดีน่าจะช่วยไม่ได้จริงๆฮะและบ้านตรงนี้เนี่ยมันมากกว่ามือที่สามแล้วนะนี่มือที่สี่มือที่ห้าและยอนคิวครับ
โคตรแออัด โคตรแออัด เชี่ยอย่างติด
กดไปข้างล่างฟัวโต้แล้วเขาเดินซ้ายออกจากบ้านมาครับแล้วจะมาแปะเพื่อนหรือเปล่าอ้าวแล้วเจเจเนียลครับมาปิดคิวล็อกซิกไปแล้วโอปอนครับไป
โอ้ ย
headshot ใส่มาไส้ดีน็อกไปครับ
อุ้ยอุ้ยสวยสวย
เอาเลยฮะจะเดินเลยหรือเปล่าครับเมจิกสปอร์ตครับ โอ้โหได้ไปหนึ่งและน็อกอยู่หนึ่งครับเหลือแค่คนเดียวครับบอโบส
อ๋อมาเลยแหละ ทีมทีมทีมเยอะไงทีมทีมเยอะ
ฟูเซนลำบากนะตอนนี้ครับแล้วธนวัฒน์ได้ยินทุกอย่างครับ
ใน เอ็มจี ฟูเซนอะไรเงี้ยเขาชอบที่ประมาณวงสองวงสาม
โอ้แยกเล่นมาธนวัฒน์อยู่คอนเทนเนอร์ด้านหน้าไกลๆแต่ว่าฟาลอสตรงนี้ก็ยิงไกลๆเหมือนกันครับใส่จอห์นจัสครับเอาแล้วได้คาร์บอน
ถ้าไหนกลางวงนี้ต้องระวังไว้เลย โอ้ยขอบก็เยอะว่ะ ไม่ใช่กระจายกระจายกระจายสไตล์กันมากเนี่ยขอบก็เยอะ
อุ้ยจะเดินขึ้นมาเจอปะทะกับทางด้านของ E Arena ครับ
กลางวงทีมก็เยอะเหมือนห้าสิบห้าสิบเลยอะ
อ้าวแล้วดูฮะ ตำแหน่งของพวกเขาครับอยู่เฉียดวงแล้ว Forest Gaming ก็อยู่ใกล้ๆนะนะ
พิกเต้
แล้วน่าจะต้องเข้าวงก่อนเลยครับโยชิบุรีทิ้งแล้วฮะ
ทีนี้ต้องได้อะไรเมสซี่ยากผมว่ายากอยู่นะอินฟินน่าจะโอเคปะ
ธนวัฒน์ดูดของมานิดหน่อยดักแมนตายวงไป
อินฟินน่าจะโอเค ในเวนั้นมากกว่าปะ
เอาละ เอ็ม เอฟ ตอนนี้เหลือตัวผู้เล่นแค่หนึ่งเท่านั้นครับ
เดินขึ้นง่ายกว่า
เป็นทางด้านของธนวัฒน์ทีเฮด แต่ด้านบนนะฮะ โอ้โห จะไป เป็นงูแหวงกัดทางด้านของเพิร์มูดได้สักหนึ่งหรือเปล่า
โอ้ยเพอร์มูจะเสียหรือเปล่าเนี่ยเพอร์มูจะเสียหรือเปล่าเนี่
แต่ว่าเพิร์มูดแยกกันเล่นสองสองนะฮะดูฮะ
ยชิบหายแล้ว บอกเลยเฮียมอนตายไอเฮียมอนตาย
แล้วโยชิบุรีเหมือนจะ ระแวงหลังครับเดินมาเคลียร์แล้ว
ไอเฮียตาย
โอ้โห เห็นแล้วฮะ
ไอเฮียมอน
ธนวัฒน์ทีเฮด
ไอเฮียอ้วนอุ้ยอุ้ยรอด
ธนวัฒน์ทีเฮดแต่ว่าโดนหลัง
โอ้โ
อุ้ย
ยิงมานี่
ห
เกือบไปแล้วไอเฮียอ้วน
เป็นธีรชัยครับมาช่วยชีวิตทางด้านของเพิร์มูดไว้ครับตอนนี้เพิร์มูดเจ็ดคิวเข้าไปแล้วครับจบอันดับเก้าไปครับ
<laughs> ไม่งั้นไอเฮียอ้วนตายผมบอกเลย
เอ็ม ไอ ที เอช
โอ้โหเอจีก็ติดฟอเรส
อืมเอาเลยฮะเอ็ม ไอ ที เอส ครับตาสุดท้ายเขายังได้สี่คิวนะอ่ะ
ติดเยอะจัด
อืม
ตรงนี้ครับวงฮะ
โอ้ยเมสซี่ป่ะเนี่ยดูวงนี้ดิ
วงจะ
ดีดลงมาล่างปะ
โหล
ล่างเรียบร้อย
ลงกลางครับ Forest ครับ เอจี Infinity ครับ
เอเมสซีค่อนข้างยากอยู่อ่ะเพอมันต้องแบบไฟกับเพอร์มูด
เดือดแน่นอนครับวงนี้ครับขอบวนขอบวงทางด้านบนนะฮะ
ยากจัดเลยเมสซี่
อ่า
โอ้แต่ว่า เอ็ม เอช ชลบุรีนี่ถ้าเข้าได้นี่คือโล่งเลยนะฮะ
ทำไม BRU ถึงตกต่ำขนาดนี้ไม่ไม่ไม่ได้ตกต่ำนะผมว่ามันเขาได้ไปพี
อืมใช่ครับตอนนี้เนี่ย แน่นๆเหมือนกันนะเพอร์
จี ซี แล้วนะ
อืม
มูดนะ
เอาจริงว่าเขาได้ไปพี
กับเอ็มเอสชลบุรีครับ
จีซีนะเขาอาจจะไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นก็ได้นะคนดูจริงปะ
แล้วจะวิ่งลงไปยังไงฮะข้างล่างเขามี
ได้ไป พีจีซี แล้วนะเว้ยได้แชมป์เอแป ซีซั่นที่แล้วนะเว้ย
พญายับฮะ
เขาว่าต้องการแบบเออ relax อะไรขนาดนี้เปล่า
คมเหมือนกันนะ
จริง
มาปิด เอ็ม ไอ ที เอส ไป สองสาม คนเหมือนกันนะครับ
เดี๋ยวรอดูครับเพิร์มูดจะเลือกเล่นยังไงดีฮะด้านล่างผมเนินค่อนข้างโล่งเลยครับแล้วมีการสตาร์ทเครื่องมา
ผมว่าไม่ตกต่ำเลยนะ
สามคันจะไปทำเป็นบังเกอร์หรือเปล่าแล้วโหม่งใส่เลยนะครับตรงไหนดี
ไม่ใช่คำว่าตกต่ำคนดู โอ้โหโมงว่ะเพอร์มูด
ในวงแล้วโดนยิงมาจากทางด้านของ
เอ้ย
โมงเลยเหรอ
พญายับครับ รอดไหมโหแล้วทิ่มเข้ามากลางวงเลยครับท่านผู้ชมมาดูฮะ
โมงเลยเหรอ โอ้โหเจอเจอฟอเรสแน่กูบอกเลยว่าเจอฟอเรสแน่
แถวๆใกล้ๆกับ Forest Gaming เลยครับแล้วจอดจอดก่อน
เฮ้ยตำแหน่ง
โอ้ยอย่างงี้ไม่ไม่
น้องเล
ตำแหน่งสวยเลยครับ
ไม่โดนไม่โดนเอเมสซีปลด
เออ
ต้องสร้างบังเกอร์ดีๆฮะคิดว่าตำแหน่งดีเลยนะแล้วลบนั่นนะไปน็อกใส่ธีรชัยครับ
กดเหรอวะ ไม่โดนเอเมสซีกดเหรอวะ ไม่ได้วะ
อ้าวเป็นสโปฮะน็อกใส่หมูสเต๊ไปรถนั้นไม้ได้หลายตายทางธีรชัย
โอ้แล้วเนินด้านหน้าครับเพอร์มูด
ว่าเอเมสซีเล่นแบบฟิลลี่เลยเขาอยากไปเลยใช่ครับ
สวยเหมือนกันนะฮะ บ้านของ เอจีมันกดไม่ได้ครับ
จีเจอใครนี่ชาร์จหมดปะ ก็ต้องดูก่อนว่าเปิดน็อกได้เปล่าเพราะในพีซีเขาเล่นกันโหดมาก
ถือว่ามันเป็นเนินต่ำพอดีด้านหน้าแต่ต้องระวัง เรื่องของการโดนยิงตัดรถนะฮะพวกเขาเข้ามาอยู่ในวงแล้วฮะ
อือหืออ่ะ เฟสที่หกตรงนี้ครับยี่สิบสองชีวิตครับ โอ้ถือว่าเดือดเหมือนกันนะเอ็ม
เออไม่ได้แย่นะบุรีรัมย์ไม่ได้ไม่ได้แย่เลยนะ
เอส ซี ฮะยังอยู่ด้านบนสุดนะครับแล้วจูริโอ
ได้ดีห้านะ
เอดับเบิลยู
เห็น
เอ็ม
เกมไหนที่มันยากที่มันโดน
ดักเป้งไงเพื่อน
แล้วนอน
ทิ่มแบบเมื่อกี้ก็ไม่ไหวไว้คนดูต่อให้เป็นเทพเจ้าแค่ไหน
นอนแบบนี้
อันแน่อุ้ย
กระหม่อม
แล้วเรียบร้อยหกแต่ว่ามันไป้เข้าไหลครับดูฮะแปดสิบเก้า
โอ ย
damage ไปแล้วขาดอีกนัดเดียวนัดเดียวพี่โฟกยังไงจูริโอรอให้นิ่งๆโอ้ย
ยังไง
โอ้มีออฟคู่ด้วย
ไม่ไม่นิ่งสักทีไว้แล้วลั่นไปอีกทีหนึ่ง
เป้งไปอีกหนึ่งโอ้โห เอาละ เอ็ม เอส ซี อยู่ในตำแหน่งที่ดีแล้วเหมือนกันนะครับแปะได้แต่ค่าเป็นไกเซอร์ทูน่านะ
พี่ว่าถ้าพี่ได้ไป เล่นปล่อยกว่า BRU อีก ใช่
ระวังโดนเอาแล้ว
เออ
จริง
โดนสวนไปเหมือนกันครับสำหรับสกรีนแล้วโดนเคาะมาโพพมูจาก
ถ้าผมได้ไป พีจี ซีผมอาจจะชิลกว่านี้นะ
The Infinity ครับโอ้โหรับศึกหลายทางเหมือนกันแล้วตำแหน่งสวยครับอยู่กลางวงฮะแต่ว่าสามารถโดนยิงได้จากหลายทางครับ
ไล่ซัดไปทั่ว
เนี่ยดูภาพมุมสูงกันบ้างครับ โอ้หลังจากเดือดกันมาอย่างต่อเนื่องแล้วโอปอนครับโหบ้านเห็ดโดนยิงทะลุหน้าต่างมาจากมิสเตอร์ออยครับต้องหลบมาปั๊มยาก่อน
เล่นแบบปกติเคยขับที่มาลงสอนนั้นเนาะใช่เขาอาจ
มา
อ้าว
จะลองแผนใหม่อยู่ก็ได้นะ
มาสวยเหมือนกันนะครับเดอะอินฟินิตี้รอบนี้
เอาจริงปะ
ใช่ครับสกรีตครับ
อาจจะรอลองเพื่อไป พี จี ซี อ่ะ
ซูมข้างล่างอยู่ครับเป็นบ้านเอจิลมากอสครับงูตัวนี้
เข้าใจปะ
พิษสงจะร้ายแรงเช่นไหนฮะดึง
เชียร์เอ็มเอสซีกูสวยละ
โอ
สลัก
้
แล้วปาลง อ้าวเลยโธ่แล้วดูลุกขึ้นมา
โอ้โห
จัดมาฟัวโต้อ้าวแล้วไม่
เอา
โอ้โหสวยวะ
ตายสักคนแล้วลงแล้วไม้สวนมาเกือบล่วงเหลือสิบหกครับแล้วเนตลงไปอีกลูกหนึ่งยังรอดอยู่มากอสนอนมาแล้วเจ้าแมนรู้แล้วครับว่าข้างบนมีหนึ่งคนนะ
อ่าแล้วมากอสเหลือคนเดียวนะฮะแต่ว่า เอ็ม เอช ชลบุรีครับไม่น่ารู้นะฮะว่าเหลือแค่หนึ่งนะ เลยไม่กล้าเดินขึ้นไปปิดครับ
อุ้ยซัดซัดเพิ่ม
แล้วอย่าบอก
อย่าบอกนะ
มูดเหรอ
นะลงมาโดนยิง
ซัดเพิ่มมูดเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โถมมาเรียบร้อยหมูเต้น็อกเจ้าแมนไปแล้วเจ้าแมนโดนซ้ำเลยแล้วตะคีดครับ
โอ้โหตกว่ะ
เอ็ม เค ขอใส่ไปน็อกไปหนึ่งครับ
อุ้ย เฮียยิงรัวจัด
โอ้ย
เสียทางด้านของไซจีคืนไปได้
ไอ้ปื้ม ไม่ยิงได้โคตรดีไอ้ปื้ม
โอ้โห อ้าวแต่โดนยิงสวนมาจากหมูสเต๊กครับหมูสเต๊กคมมากๆครับตรงนี้เกาะแตกอ้าวเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อุ้ยเก้าสิบ damage เฮียมี nade ไหมมี
แล้วเมื่อกี้เหมือนมี damage เกิดขึ้นสกรีต
nade ไหม มี nade ไหม กูบอกเลยลูกนี้พ่องตายแน่ถ้าปาไปได้เฮ้ยไม่มีว่ะ
ปู smoke ลงไปก่อนแล้วจูริโอครับ เอ ดับเบิลยู เอ็ม ของเขาจะสร้าง damage นี่ไงโยชิมินบุรี
อุ้ยเก้าสิบ damage สองตัวเชี่ย
โดนมาอีกเก้าสิบโอ้โห
อุ้ย
นี่ไงโอ้โห
ล่วงหมูสเต๊ะแล้วโดน
มาไวเฮีย
จูริโอคมมากๆอุ้ย
อุ้ย เฮีย
แล้วน็อกไปได้หนึ่งครับจิโร่และเดินใส่เลยครับมิสเตอร์ออยครับ โอ้โดนทางด้านของน้อง
เชี่ยมาวะ
จอห์นซัสครับ headshot ไปเหมือนกันเอาแล้วน็อกไปหนึ่งครับกำลังใจมาครับพี่จูเปิดให้น้องนันเดินใส่เลยครับแล้วเดินเข้ามาเดินเข้ามาลงนั่นไม้จะไหวหรือเปล่าขอนอนปั๊มยาก่อนแล้ว
จูริโอมาวะ ไอจูริโอมาวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เชียร์สนุกดีกว่าคนดูเชียร์สนุกสนุกดีกว่าคนดู
นี่ไงตะกี้เดินเข้าไปก็โดน just moment สวนขึ้นมาน็อกไปแล้ว
เราอย่าไปซีเรียสเลย
นี่ครับซ้ำไปเลยจิโร่โดนน็อกจากทางของโยชิมิลีอีกหนึ่งเหลือคนเดียวครับแล้วลนั้นไม้ครับเอาน็อกสองเลยจังหวะนี้เก็บทางใจตีไปแล้วจะหมดเลยหมดเลยครับลกนั่นไม้เก็บสามแต่ว่า
ทุกคนมีเหตุผลของมันแหละผมคิดว่า แต่ อุ้ยเอาวะ อุ้ย อย่าเฮ้ย
โอ้โห
ไม่ไหวครับตรงนี้มุมมันเปิดเกินไปครับมาลุยปิดงาน
เดี๋ยวมันไม้เก็บสี่เย็ดไม่พ่องตาย
เอ็ม เอช ชลบุรีตามทางด้านของเพอร์เพลมูฟไปเลยครับอันดับห้ากับอันดับสี่
เก็บสี่น่าเหี้ย เฮ้ย
เอาไปไปมามาครับพญายักษ์ครับ
เก็บสี่
ตำแหน่งค่อนข้างดีแล้วเรไปน้องเด็กจูเครซี่เอาแล้วเกี่ยวขาด้านล่างครับตรงนี้ครับ
ติกเต้ปะเนี่ย เฮียเก็บตีดแม่
ฟอเรสเกมมิ่งฮะแล้วติกาเต้ครับเดินอ้อมเข้าวงฮะกระชากแขนเพื่อนบอกเข้าวงกันเพื่อนแล้วดูตรงนี้ฟอเรสเกมมิ่งครับ
ช็อตเมื่อกี้
น่าจะค่อนข้างเหนื่อยเหมือนกันเดี๋ยวเขามีรถอยู่หยอด gadget กันมาเจเคอาร์
โอ้ถ้าฟอร์เรแชมป์นี่ถือว่าเกมนี้ประสบความสำเร็จมากนะ
กำของ
คือเขามาเล่นแล้วแบบใจเย็นรอนู่นนี่นั่นแบบดีมาก
โอ้โหแล้วพีสโปรครับเดิน คนไฟบิน
โอ้ยไฟวะไฟวะ
เฮ้ย
ยังไง เจ เค อาร์ เปิดไหมเปิดสักหน่อยไหมเพื่อน
เลเอส
โอ้ถ้ามีคนเปิดนี่มีคนตามแน่นอนนะด้านหลังครับ
เอ่อมุมถ้าวัดจากมุมนี้ถ้าเค
เหลือสองคนช่วยมาแล้วโดนยิงเสยขึ้นมาแต่ว่าพีโปครับน็อกทางด้านของน้องเรไปแล้วโอ้โหนี่ double knock ของพิเซโปครับคม
เอจี ได้ฟอร์เรน่าจะโอเคที่สุดแต่ตอนนี้ น็อกไปหนึ่งเรียบร้อยน็อกสองเชียร์ติกเต้ปะเนี่ย
โอ้โ
จัดจัด
โอ้โหน็อกอีกหนึ่ง
ห
แต่ว่ามาสเตอร์ครับมาเอาคืนให้เพื่อนได้หนึ่งน็อกแล้วจะส่ง
น่าเป็นน่าเป็นตี้นี่แล้ววะ ชุบทันปะวะ
nade มาลูกนี้ย้อยย้อย
โอ้ยเน็ตมีเน็ตด้วย มีเน็ตด้วยน่าเป็นตี้เอ่อตี้ตี้
ย้อยไหม โอ้โห
อุ้ย
อะไรวะ
เกือบนะครับตรงนี้
ตี้ท้ายบนตี้อะไรวะ
สกิดสกิดเหมือนกันแล้วดูฮะ
ตี้พยายามปะ
อย่าบอกนะว่าพยายับเนี่ยรอสัมปทานนี่ไง
โอ้ยพยายามว่ะเฮีย
ติกาเต้มาแล้วน้องเล
พยายามว่ะ
หายไปหนึ่งฮะแล้วดูจัดไปโอ้โหมาเต็กดีพีคิวเจเคอาร์ไปแล้วติกาเต้ปาระเบิดมาใส่พิสโปแล้วเหลือสองต่อหนึ่งตรงนี้ฮะมาเต็กดีคนเดียว
โอ้โหติเกเต้ เฮ้ยหนึ่งสองเว้ยหนึ่งสองเว้ยหนึ่งสองเว้ยพยายาม
เอาเลยฮะสองต่อหนึ่งครับ
พยายับ
อย่างที่บอกไปนะฮะ
เฮ้ยเชียร์มวยรองหรอฟอเรสเว้ยฟอเรสเว้ย
หรือจะเป็น พญายับครับที่
คนดูว่าทีมไหนผมบอกเลยว่าฟอเรส
มาปิดไก่
ฟอเรสไป
ตัวสุดท้ายครับของวันนี้มาแล้วเห็นเต็มๆ
ฟอเรสไป option มึงเยอะจังวะ
แต่ว่าปาเนตลงไปก่อนแล้วสเปรย์อยู่ครับ
มาดิมาดิ
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมาดิ
มาลุย
โอ้ถ้ามาสเตอร์ เอ็ก ดีได้นี่คือแบบ
โอ้ยเย็ดแม่ option มึงเยอะจังวะ
คือเก่งมากอ่ะ
อุ้ยชิดแล้วว่ะชิดแล้วว่ะ
ใช่ครับคือตอนนี้เนี่ยเป็นทางด้านฟอเรสเกมมิ่งกับพญายับนะที่
ชิดแล้วว่ะ ต้องคำนะ
ใช่ครับ
เป็น
ต้องคำนะเน็ตให้เพื่อนเน็ตส่งเพื่อนไหมเน็ตส่งเพื่อนไหม
ทีมน้องใหม่ที่มาจากทางหน้าของรอบ Open Qualify ครับ
เน็ตส่งเพื่อนแล้วหัวหัวแตก
อ่าใช่ครับอ่ะฟอร์เรสเราอาจจะได้เห็นหน้าเห็นตากันแล้วบ้างนะ
เน็ตเน็ตลูกนี้เน็ตโอ้โหไปไกล
แต่ว่าตรงนี้ฮะ
ไปไกล
พวกเขาครับมาไกลถึง
โอ้โหมุมได้เปรียบจัดพยายับ
สองทีมสุดท้ายครับ แต่ว่าตำแหน่งเขาไม่เป็นใจเลยแล้ววงหมดแล
มุมฟอร์มมันยากไปป่ะพี่ถ้าเหลือครบน่าจะได้อยู่นะ
้ว
โอ้ต้องเดินขึ้นมาใส่ครับสำหรับมาสเตอร์ครับ
ช่างมันคนดูอย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกัน
นี่แล้วโดนซ้ายขวาครับมาลูอีอยู่ด้านหน้าครับเนินชิดใกล้ตรงนี้
อยากด่าใครไม่ต้องด่าด่าผมดีกว่า แต่กูด่ากลับไหมฝากมาดิ
ปาแฟดลงไปก่อน ไม่ให้เดินแน่นอนครับ
อยากอยากเล่นนะ
วงจะบีบทางด้านของมาสเตอร์ก่อนนะครับเอาแล้ว
ด่าได้ซับกูด้วย
เอาแล้วพยายับ จะได้ไก่ตัวนี้ไปหรือเปล่าโอกาสเปิดสูงมากครับตอนนี้เกือบ
เชี่ยมุม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะถ้าไม่โดนส่วนน็อกขึ้นมา
มุม มุม
โอ้โห
มุมนี้
เอาจริงเนี่ยพยายามเล่น defensive zone อย่างเดียวก็ได้แล้วนะครับ
ถ้ามาเตอร์เอดีเปิดตัวใกล้ได้ มีสิทธิ์ลุ้น
ใช่ฮะ
เพราะวงเนี่ย
มีสิทธิ์ลุ้น
ชิดมาเรื่อยๆนะชิดก้นมาซะอีกดีอ้าวแล้วเขา
โดนแฟดปะวะ เฮ้ยไปขวาแล้วเฮ้ยเปิดได้ปะวะอุ้ยเข้าหิน
ฉลาดครับ แต่ว่ามันลำบากแล้ว position แต่ถ้าน็อกมา
อุ้ยชิบหายแล้วเขารู้เขารู้ position แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลูอีได้ไม่แน่นะมาซะอีกดี
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วมีมี smoke ปะวะ
จะได้หรือเปล่าเพื่อน แล้วเดินเดินตัดสินใจเดินออกนอกบังเกอร์
โอ้โห อุ้ยโอ้โหน่าได้ละน่าได้ละ
แล้วเล่นเนินต่ำแทนนะมาซะอีกดีแล้วเหลือนิดเดียวแล้วโดนวิ่งชาร์จดักมาลูอีน่าจะเรียบร้อยครับผมพยายับครับ
พยายาม พยายามน่าได้ละ โอ้โหพยายามว่ะเชี่ยเกมนี้
นี่ฮะท่านผู้ชมครับ โอ้ไก่ไก่ตัวสุดท้ายนะฮะ เป็นของทีมนี้ครับ
เชี่ยเอาว่ะเอาว่ะ
โอ้โหตั้งแต่เกม แรกนะ